หามาให้แล้วนะแปลเองนะครับแล้วก็ผมใช้แอปแปลภาษาแปลนะครับถ้ามีคำแปลกๆก็โทษด้วยนะครับอาจจะมีภาษาอังกฤษนะครับ บทที่7เหล่าทวยเทพประหลาดใจและกลับไปยังเมืองศักดิ์สิทธิ์ นักแปลเสือทำนิยายเทพธิดาชุดแดงร้องด้วยความประหลาดใจนางตกใจอย่างยิ่งกับการปรากฏตัวของงูโดเมนศักดิ์สิทธิ์ จางเหยียนอาจารย์ของซาโลค่อนข้างงงและถามอย่างลังเลว่าทำไมคุณรู้หรือไม่ว่ามันคือสิ่งมีชีวิตชนิดใดแรงมากไหมแม้ว่าเธอจะไม่เห็นด้วยกับเทพธิดาชุดแดงแต่เธอก็รู้ว่าผู้หญิงอีกคนนั้นมีความรู้มาก สำหรับงูโดเมนศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแปลกประหลาดนี้สามารถทำให้เธอตกใจได้มันต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ธรรมดาอย่างยิ่ง เทพธิดาชุดแดงยิ้มอย่างขมขื่นและส่ายหัวเธอไม่สนใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นศัตรูตัวฉกาจของเธอขณะที่เธออธิบายมันเรียกว่างูโดเมนศักดิ์สิทธิ์มันมีความสามารถที่มีคุณภาพระดับตำนานและสามารถเติบโตไปสู่ระดับพระเจ้าได้ที่สำคัญที่สุดสิ่งมีชีวิตประเภทนี้สามารถเปิดเส้นทางอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยตัวเองและส่งทรัพยากรไปยังโดเมนศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่ควบคุมมันตัวอย่างเช่นแม้ว่ามันจะดูเหมือนกลืนทรัพยากรเข้าไปในท้องของมันแต่จริงๆแล้วมันก็ส่งพวกมันไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของไอเด็กเหลือขอเมื่อครูคนสวยของซาโลได้ยินเรื่องนี้เธอก็เบิกตากว้างขณะที่เธอพูดอย่างไม่เชื่อถ้าอย่างนั้นการควบคุมสิ่งมีชีวิตดังกล่าวถือเป็นความผิดปกติไม่ใช่หรือเทพธิดาชุดแดงตอบด้วยท่าทางอิจฉาใช่แล้วฉันสงสัยว่าเพื่อนร่วมงานของฉันคนใดที่สามารถได้รับสิ่งมีชีวิตในตำนานเช่นนี้ฉันอิจฉาจริงๆทั้งสองมองหน้ากันความปรารถนาของพวกเขาเขียนขึ้นทั่วใบหน้า ในขณะนี้พื้นที่กระเพื่อมเหมือนน้ำอีกครั้งร่างสูงและหล่อเหลาเดินออกมาจากภายในมันคือตัวของซาโลเองสวัสดีอาจารย์ซาโลจำได้ว่าเทพธิดาชุดแดงเป็นครูเทพธิดาอีกคนที่สถาบันการศึกษา ด้วยเหตุนี้เขาจึงพยักหน้าเล็กน้อยและทักทายทั้งสองคน เอ๊ะซาโลคุณปราบสัตว์แข่งงูพวกนั้นได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอคุณจะต้องระมัดระวังหากสัตว์จำพวกงูเหล่านั้นกบฏในอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ของคุณมันจะสร้างความเสียหายให้กับโดเมนศักดิ์สิทธิ์ของคุณครูจางหอยานบอกเขาในลักษณะที่เป็นกังวล ฮ่ายานอหอยาน้อยฉันคิดว่าคุณบอกว่าเขาเป็นนักเรียนอัจฉริยะของคุณเขาค่อนข้างหล่อแต่ฉันสงสัยว่าความแข็งแกร่งของเขาเป็นอย่างไรขณะที่เทพธิดาชุดแดงพูดเธอเดินไปข้างหน้าและตบไหล่ของซาโล เดิมทีเธอต้องการทดสอบความแข็งแกร่งของซาโลอย่างไรก็ตามเธอไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าแรงสะท้อนกลับที่รุนแรงจะมาจากไหล่ของซาโล สวรรค์ที่ดีน้องชายคุณเป็นสัตว์ประหลาดแบบไหนเห็นได้ชัดว่าคุณอยู่ในระดับของพระเจ้าล่างเท่านั้นแต่ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของคุณแข็งแกร่งมากมันคิดไม่ถึงจริงๆเทพธิดาชุดแดงตกใจอย่างมากอาจารย์ของซาโลจางหอยานก็มองไปเช่นกันด้วยความประหลาดใจ เธอจำได้อย่างชัดเจนว่านักเรียนของเธอคนนี้เพิ่งประสบความสำเร็จในการเปิดอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ของเขาเอง แต่ตอนนี้ออร่าของเขามั่นคงและแข็งแกร่งกว่านักเรียนระดับสูงกว่าบางคนราวกับว่าเขาเป็นเทพเจ้ามาเป็นเวลานานแล้ว ในขณะนั้นเทพธิดาทั้งสองได้ลืมไปชั่วขณะว่าใครเป็นเจ้าของงูโดเมนศักดิ์สิทธิ์ นั่นทำให้พวกเขาตกใจมากเมื่อเห็นพลังของซาโล พวกเขารู้ได้อย่างไรว่าซาโลเพิ่งได้รับผู้คลั่งไคล้ระดับตำนานมากกว่า 10,000 คนนอกเหนือจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ของเขาเองซึ่งมีดาวเคราะห์นับพันดวงที่แข็งแกร่ง ภายใต้การตอบสนองของพลังงานมหาศาลร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของเขามีวิวัฒนาการมายาวนานจนถึงระดับที่คิดไม่ถึง ในขณะนั้นซาโลหัวเราะเบาๆและพูดอย่างเฉยเมยฮี่ฮี่อาจารย์กรุณารอสักครู่ฉันจะสั่งผู้เชื่อของฉันให้คุณดูตอนนั้นเองที่งูโดเมนสวรรค์เปิดปากขนาดใหญ่และกลืนแม่น้ำสายยาวที่ไหลเป็นระยะทางหลายพันไมล์ ซาโลออกคำสั่งและสั่งให้งูโดเมนศักดิ์สิทธิ์ละทิ้งภูเขาและลำธารที่ไร้ประโยชน์เหล่านั้น เขาบอกให้งูไปเก็บเหมืองวิญญาณที่สูงพันฟุตป่าดึกดำบรรพ์ที่ทอดยาวไปหลายพันไมล์และป่าทะเลสาบที่ส่องประกายซึ่งปกคลุมไปด้วยหมอก ภายใต้คำสั่งของซาโลงูโดเมนศักดิ์สิทธิ์ได้กินทรัพยากรทั้งหมดที่เห็นอย่างตะกละตะกลามไม่ว่ามันจะไปที่ไหนมันก็ทิ้งร่องรอยความหายนะที่ยุ่งเหยิงไว้ ตอนนั้นเองที่จางยานและเทพธิดาชุดแดงก็สัมผัสได้พวกเขาถามพร้อมกันว่างูโดเมนศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นของคุณหรือเมื่อซาโลรู้สึกว่าสายตาทั้งสองเต็มไปด้วยความร้อนรนเขาอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้าน ฮิฮิเป็นเพียงโชคดีที่ฉันสามารถเชื่องได้ฉันค้นพบมันท่ามกลางกลุ่มแข่งงูยักษ์ที่ฉันเคยติดต่อด้วยก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นผลพวงจากการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมหรือวิวัฒนาการของสายเลือดหรืออะไรสักอย่างอัญประกาศคู่ทั้งสองคอนอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวและถอนหายใจเป็นไปได้จริงๆที่เผ่าพันธุ์จะให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตระดับตำนานอย่างไรก็ตามความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นี้คือ1 ใน 100 ล้านอาจกล่าวได้ว่าเป็นสิ่งที่พบเจอได้ด้วยโชคเท่านั้นไม่ได้ถูกแสวงหาอัญประกาศคู่โชคของคุณดีมากเป็นไปไม่ได้ที่ทั้งสองคนจะจินตนาการว่ามีงูโดเมนศักดิ์สิทธิ์มากกว่า 10,000 ตัวในอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ของซาโล ถ้าข่าวนี้หลุดใครจะรู้ว่าจะวุ่นวายขนาดไหน สงครามศักดิ์สิทธิ์ในระนาบดาวได้สิ้นสุดลงแล้ว หัวหน้าหน่วยต่อสู้สามารถจับงูระนาบได้สำเร็จและเก็บไว้ในอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ของเขาเตรียมพร้อมที่จะปราบงูดังกล่าวอย่างช้าๆในอนาคต ผู้ฝึกสอนคนอื่นๆได้แพร่กระจายออกไปด้วยเริ่มที่จะทำลายเทพเจ้าเท็จที่เหลืออยู่บนดาวเคราะห์ต่างๆ มีเพียงซาโลเท่านั้นที่ยังคงสั่งการให้งูโดเมนศักดิ์สิทธิ์เพื่อปล้นทรัพยากรบนโลกที่ให้ชีวิตนี้อย่างป่าเถื่อน งูโดเมนศักดิ์สิทธิ์เปิดปากขนาดใหญ่ของมันกลืนภูเขาขนาดใหญ่เข้าไปในท้องของมัน เมื่อมันปรากฏขึ้นอีกครั้งมันเคยอยู่ที่ไหนสักแห่งบนดาวเซอร์เพนไทน์โลกนี้เต็มไปด้วยแม่น้ำทะเลสาบหนองน้ำสายแร่และทรัพยากรอื่นๆ พวกเขาทั้งหมดถูกปล้นไปในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของซาโลกลายเป็นเครื่องประดับที่มีอยู่บนดาวเซอร์เพนไทน์ดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นที่อยู่อาศัยดั้งเดิมของพวกมัน ตอนนี้มันถูกย้ายไปอยู่ในอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ของซาโลแล้ว บ้านใหม่ของ DY Domain Snake นั้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างดี การต่อสู้ดำเนินไปเป็นเวลาหลายวัน สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในระนาบดึกดำบรรพ์นั้นถูกทำลายล้างหรือถูกทำให้สงบลง ไม่มีข้อยกเว้น ในบรรดานักเรียนเซมินารีเพื่อเตรียมการทั้งหมด ซาโลสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ดีที่สุดตามธรรมชาติ แม้แต่บนพื้นผิวเขาคนเดียวก็ได้ปล้นทรัพยากรของดาวเคราะห์ชีวิตทั้งหมด3แห่ง หนึ่งในนั้นคือดวงที่จัดสรรให้เขาในตอนเริ่มต้น อีก2ดวงที่เหลือเป็นดาวเคราะห์แห่งชีวิตของอาจารย์จางหอยานที่สวยงามและเทพธิดาชุดแดง DY3 Planet และ Serpentine Planet เกือบจะเต็มไปด้วยทรัพยากรทุกประเภท ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของซาโลมีดาวเคราะห์ชีวิตนับไม่ถ้วน อย่างไรก็ตามดาวเคราะห์แห่งชีวิตเหล่านี้ไม่มีพืช สัตว์หรือทรัพยากรใดๆ เพื่อทำให้ดาวเคราะห์แห่งชีวิตเหล่านี้มีความเหมาะสมมากขึ้นสำหรับการอยู่รอดและการสืบพันธุ์ของผู้เชื่อ เขาจะต้องปล้นทรัพยากรทุกประเภทจากโลกภายนอก ซึ่งรวมถึงภูเขาแม่น้ำทะเลสาบแร่ธาตุพืชสัตว์และอื่นๆ ในการประเมินนี้ซาโลได้รับการอนุมัติเป็นเอกฉันท์จากอาจารย์ผู้สอนทั้งหมดและได้คะแนนเต็มอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เขาสามารถเข้าเรียนเซมินารีใดก็ได้เพื่อศึกษาต่อ ซึ่งทำให้นักเรียนคนอื่นๆอิจฉาบทที่ 8 การสื่อสารของผู้สอนวิทยาลัยศาสนศาสตร์สงคราม ในวิทยาลัยเตรียมอุดมศึกษาซาโลกลับไปที่หอพักเพียงลำพัง มันเป็นลานอิสระที่ถูกระงับกลางอากาศ อาคารทั้งหลังแกะสลักจากหยกเนื้อดี นอกจากนี้ยังมีดอกไม้และพืชแปลกๆทุกชนิดที่ปลูกในลานบ้านพวกเขาสวยมาก ทุกเสาของอาคารมีโคมศักดิ์สิทธิ์ น้ำมันในตะเกียงสกัดจากไขมันของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ สมุนไพรจิตวิญญาณและโมราล้ำค่า หลังจากจุดไฟแล้วไม่เพียงแต่คุณจะได้เห็นเปลวไฟสีสวยงามเท่านั้น แต่ยังช่วยให้คนทั่วไปฝึกฝนพลังของพวกเขาได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย แม้แต่การบ่มเพาะระดับกึ่งเทพก็สามารถเร่งความเร็วได้ด้วยตะเกียงศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ แน่นอนว่าสิ่งนี้ไม่มีประโยชน์อะไรกับซุนโลในปัจจุบันอีกต่อไป ในขณะนั้นเองเสียงสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นนอกลานบ้าน เตือนให้ซาโลว่ามีใครบางคนกำลังเดินเข้ามา เขายกมือขึ้นและปล่อยบาเรียที่กั้นไม่ให้ผู้คนเข้ามา อย่างไรก็ตามซาโลตระหนักว่าแขกของเขาคือครูของเขาจางหอยาน ซาโลเลิกคิ้วขึ้นเขาค่อนข้างแปลกใจที่เทพธิดาน้ำแข็งที่มีชื่อเสียงคนนี้จะริเริ่มมาที่ลานบ้านของเขา หากข่าวนี้แพร่กระจายออกไปผู้คนนับไม่ถ้วนจะต้องตะลึงและจินตนาการของพวกเขาจะโลดโผน เขาส่ายหัวและไม่ปล่อยให้จินตนาการของเขาโลดแล่นต่อไป เขาปิดแนวป้องกันของลานและปล่อยให้จางหอยานเข้ามา หลังจากที่ทั้งสองได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนานแล้ว สู้ลัวก็ได้เริ่มนำหัวข้อนี้กลับคืนสู่สภาพเดิม อาจารย์จางฉันขอทราบเหตุผลของคุณได้ไหมว่าทำไมคุณถึงมาที่นี่ จางยานถามด้วยเสียงหัวเราะซุนโลคุณจบการศึกษาจากวิทยาลัยเตรียมอุดมศึกษาแล้ว เนื่องจากคุณยังไม่ได้เริ่มคุณคิดหรือยังว่าเซมินารีใดที่คุณวางแผนจะศึกษาต่อที่เซมินารีอัญประกาศคู่ซาโลตกตะลึงเขาไม่เคยนึกถึงคำถามนี้มาก่อน ดังนั้นเขาจึงงอดไม่ได้ที่จะถามว่าฉันไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับขอบเขตอันศักดิ์สิทธิ์ของโวกา ถ้ามีคำแนะนำว่าควรไปที่ไหนต่อไปดีครับอาจารย์ อัญประกาศคู่ จางยานตอบว่ามีเซมินารีทั้งหมด5แห่งในโดเมนศักดิ์สิทธิ์ของโวกา เธอโบกมือและปล่อยคาถาเงาศักดิ์สิทธิ์อาคารขนาดเล็ก5หลังปรากฏขึ้นต่อหน้าสู้ลัว เมื่อนิ้วของจางยานขยับอาคารหลังหนึ่งที่มีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่หรูหราก็ขยายใหญ่ขึ้น เหนืออาคารมีเงาของเทพธิดาที่ดูสวยงามสง่างามและกล้าหาญ วิทยาลัยรอก้ามุ่งเน้นไปที่คาถาศักดิ์สิทธิ์ระดับสนับสนุน เซมินารีนี้ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนหญิงและเป็นที่นิยมอย่างมากในโวกา อย่างไรก็ตามจุดอ่อนของพวกเขาคือการขาดความแข็งแกร่งในการต่อสู้หรือการฝึกฝนโดยทั่วไป ซาโลส่ายหัวเล็กน้อยเขาไม่ได้ตั้งใจจะเข้าร่วมเซมินารีนี้ เมื่อจางหอยานเห็นสิ่งนี้เธอขยับนิ้วอีกครั้งและขยายกลุ่มอาคารที่ดูเป็นมุม วิทยาลัยทายาใกล้ที่สุดในแง่ขององค์การเรียนรู้เซมินารีเพื่อเตรียมความพร้อมของเรา พวกเขามีความสำเร็จสูงในศิลปะการป้องกันตัวศักดิ์สิทธิ์หัวหน้าแผนกการต่อสู้จบการศึกษาจากที่นั่น เมื่อมองไปที่ด้านบนสุดของกลุ่มอาคาร ก็มีชายร่างกำยำและกำยำจำนวนมากโบกมือ ขนาดของแขนทำให้ดูเหมือนวิ่งได้เร็วกว่าม้า สู้ลัวไม่สามารถช่วยแต่ตัวสั่นเขาส่ายหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะปฏิเสธ จางยานปิดปากของเธอขณะที่เธอหัวเราะเบาๆนิ้วของเธอขยับอีกครั้งและอาคารสีเขียวก็ขยายใหญ่ขึ้น สถาบัน Heavenly Wood Divine Academy เชี่ยวชาญในการเลี้ยงปศุสัตว์การหลอมอุปกรณ์การกลั่นยาและศิลปะศักดิ์สิทธิ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งนักเรียนที่จบการศึกษาจากที่นี่จะจัดหาทรัพยากร 90%ของโดเมนศักดิ์สิทธิ์ของโวกาเพื่อการบริโภคพวกเขาถือได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ร่ำรวยที่สุดในบรรดาเทพเจ้าทั้งหมดสู้ลัวมีความเข้าใจในสถาบันนี้บ้าง กล่าวอีกนัยหนึ่งคือไม่มีใครในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของโวกาที่ไม่คุ้นเคยกับสถาบันสวรรค์ไม้สวรรค์ เทพเจ้าที่เดินออกจากสถานที่นี้มีทั้งทักษะในการเลี้ยงดูผู้เชื่อระดับสูงปลูกสมุนไพรทางจิตวิญญาณและพืชเวทมนต์หรือการหลอมอุปกรณ์ พวกมันไม่เพียงแต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ร่ำรวยที่สุดในอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ของโวกาเท่านั้นแต่พวกมันยังมีความแข็งแกร่งอันทรงพลังในการปกป้องความมั่งคั่งของพวกเขาด้วย พวกเขาอาจไม่มีพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งแต่ผู้เชื่อระดับสูงของพวกเขาก็เพียงพอที่จะทำให้ปวดหัวอย่างแตกแยกเมื่อเผชิญหน้ากับพวกเขา นอกจากนั้นพวกเขายังคลุกอยู่ในยาทุกชนิดอุปกรณ์ที่ดีและหลากหลายและอุปทานด้านโลจิสติกส์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด คราวนี้ซาโลไม่รีบร้อนที่จะแสดงจุดยืนของเขา เมื่อเห็นสิ่งนี้จางหอยานก็ขยับนิ้วของเธอไปที่อาคารถัดไปซึ่งมีรูปร่างเหมือนหอคอยสูงเพียงแห่งเดียว เหนือกลุ่มอาคารมีรูปปั้นสวมหมวกที่มีออร่าเย็นถือลูกบอลคริสตัลไพ่ทาโร่และอุปกรณ์อื่นๆนี่คือ Warlock Academy สถานที่รวบรวมกลุ่มเทพเจ้าลึกลับที่อยู่ของพวกเขานั้นลึกลับและไม่รู้จักและพวกเขาเก่งในการฝึกฝนนักฆ่าหรือเทพยากรณ์และการเล่นแร่แปรธาตุเหล่าทวยเทพที่จบจากสถานศึกษานี้มักไม่ค่อยปรากฏตัวในโลกภายนอกแต่ทุกครั้งที่พวกมันปรากฏตัวพวกมันจะเกิดพายุนองเลือดจางหอยานหยุดและกล่าวอย่างระมัดระวังว่าในโลกวิญญาณพวกเขาเป็นคนที่เกลียดชังและหวาดกลัวที่สุด สถานศึกษาแต่ละแห่งมีข้อดีของตัวเองแต่ฉันหวังว่าคุณจะเข้าร่วมวิทยาลัยศาสนาศาสตร์สงครามสถานศึกษาแห่งนี้เชี่ยวชาญด้านศิลปะสงครามทุกประเภทและความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของพวกเขานั้นแข็งแกร่งที่สุดในบรรดา5สถาบันที่ยิ่งใหญ่ สำหรับนักเรียนอัจฉริยะเช่นคุณการเข้าร่วมวิทยาลัยศาสนาศาสตร์สงครามเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนี่เป็นเพราะว่าสงครามเท่านั้นที่อนุญาตให้คุณได้รับทรัพยากรเพียงพอที่จะเติบโตอาคารขนาดเล็กสี่หลังก่อนหน้านี้หายไปและอาคารสีแดงเข้มก็ถูกขยายใหญ่ขึ้น เหนืออาคารคอมเพล็กซ์มีร่างจำนวนมากปรากฏขึ้นบางคนสวมเกราะเสื้อคลุมและบางคนดูเหมือนนักวิชาการ อาจมีเหตุผลอยู่เบื้องหลังแต่ด้วยเทคนิคเงาของจางยานตัวเลขบนหน้าจอไม่นิ่งอีกต่อไป ร่างที่แต่งตัวเหมือนนายพลยกดาบของเขาขึ้นสูงและแสงสีแดงที่ห่อหุ้มผู้เชื่อไว้ข้างหลังเขา ในทันทีพลังการต่อสู้ของผู้เชื่อเหล่านั้นก็เพิ่มขึ้นอย่างน้อย3ครั้งจากความแข็งแกร่งดั้งเดิมของพวกเขา ร่างที่แต่งตัวเหมือนนักวิชาการโบกพัดและทันใดนั้นอุกกาบาตก็ตกลงไปทุกที่พื้นดินลุกเป็นไฟเป็นภาพที่สวยงามตระการตา ไม่ควรมองข้ามร่างในชุดเวทมนต์ด้วยคลื่นของไม้เท้าผู้เชื่อนับไม่ถ้วนก็ปรากฏตัวขึ้นในอากาศ ผู้เชื่อเหล่านี้บางคนลงสู่สนามรบและพุ่งไปข้างหน้าเพื่อฉีกแนวของศัตรู บางส่วนร่อนลงที่ด้านหลังของรูปแบบศัตรูก่อกวนซุ่มโจมตีและพุ่งเข้าหาพวกเขาในการโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้เกิดความโกลาหลแก่กลุ่มศัตรู ที่น่าขำยิ่งกว่านั้นก็คือมีกลุ่มหัวกะทิได้ปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางขบวนของศัตรู พวกเขาใช้กลยุทธ์การตัดหัวเพื่อฆ่าศัตรูและทำลายสายการบังคับบัญชาทั้งหมดของพวกเขา จะเห็นได้ว่าศิลปะสงครามศักดิ์สิทธิ์แต่ละอย่างมีพลังมหาศาลในสิทธิของตนเอง สู้ลัวเอนหลังพิงเก้าอี้แล้วแตะที่พักแขนเขาไม่ได้พูดอะไรสักคำและไร้ความรู้สึกเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เมื่อจางหอยานเห็นสิ่งนี้เธอก็กังวลและรีบพูดขึ้นว่า แน่นอนฉันมีเหตุผลที่เห็นแก่ตัวของตัวเองที่ต้องการให้คุณเข้าร่วมวิทยาลัยศาสนาศาสตร์สงครามย้อนกลับไปในตอนนั้นครูของฉันเองก็เกือบจะก้าวหน้าในอาชีพการงานที่นั่นแต่สุดท้ายก็ล้มเหลวตราบใดที่คุณสามารถเข้าร่วมวิทยาลัยศาสนาศาสตร์สงครามและเป็นนักเรียนของเธอได้คุณก็สามารถช่วยให้เธอก้าวไปสู่ตำแหน่งของเธอเองได้ซาโลพยักหน้าเล็กน้อยเขาค่อนข้างเข้าใจสิ่งที่ครูที่สวยงามและเย็นชาคนนี้กำลังพยายามจะบอกเขา อย่างไรก็ตามเขายังลังเลอยู่เล็กน้อยเพราะเขาสนใจสถาบันพ่อมดลึกลับเช่นเดียวกันเช่นเดียวกับด้านการขนส่งของสถาบันสวรรค์ไม้สวรรค์ เมื่อเห็นความขัดแย้งนี้จางหอยานก็ขว้างกระสุนออกไปอีก ซาโลตราบใดที่คุณเต็มใจที่จะเข้าร่วมวิทยาลัยศาสนาศาสตร์สงครามคุณจะสามารถเรียนรู้เทคนิคสงครามศักดิ์สิทธิ์เพื่อสร้างประตูมิติได้ฟรีนอกจากนี้ฉันจะให้สิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ระดับต่ำแก่คุณเป็นการส่วนตัวแม้ว่าคุณภาพของมันจะไม่สูงแต่ก็ยังสามารถต้านทานการโจมตีระดับเทพได้3ครั้งนี่จะเป็นวิธีการตอบแทนความกรุณาของครูของฉันสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ระดับต่ำซาโลไม่มีประโยชน์สำหรับสิ่งนั้น ด้วยความมั่งคั่งในปัจจุบันของเขาเขาไม่สนใจเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ในระดับดังกล่าวเลย นอกจากนี้แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงกึ่งเทพพลังการต่อสู้ที่แท้จริงของเขานั้นเหนือกว่าเทพเจ้าส่วนใหญ่แล้ว สิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ระดับต่ำที่สามารถต้านทานการโจมตี3ครั้งจากพระเจ้ามีประโยชน์อะไรแต่สามารถเรียนรู้วิธีสร้าง Special Gate ได้ฟรีนั่นเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ดวงตาของซาโลสว่างขึ้นเมื่อเขาได้ยิน ประตูมิติคือความสามารถในการระดมกองทัพของผู้ศรัทธาจากอากาศโดยใช้เทคนิคเงาศักดิ์สิทธิ์ เทคนิคอันศักดิ์สิทธิ์ในระดับนี้คือไพ่ยิปซีในทุกสถานศึกษา นักเรียนธรรมดาอาจไม่มีโอกาสเรียนรู้แม้หลังจากสำเร็จการศึกษาแต่ตอนนี้ตราบใดที่เขาเข้าร่วมวิทยาลัยศาสนาศาสตร์สงครามเขาจะสามารถเรียนรู้ได้ทันที เขาไม่จำเป็นต้องใส่หรือใช้คะแนนผลงานของสถาบันด้วยซ้ำนั่นเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขาตัดสินใจเลือกโรงเรียนอื่น เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ซาโลก็ไม่ลังเลอีกต่อไปแล้วพยักหน้า โอเคตกลงบทที่9ถนนสู่ความเป็นพระเจ้านั้นยาวนานที่ปรึกษาคนใหม่ นักแปลเสือทำนิยายหลังจากส่งจางหอยานออกไปซาโลก็กลับไปที่ห้องนอนของเขาและนั่งไขว่ห้างบนเตียงเขามองดูพลังศรัทธาที่เขาได้รับก่อนหน้านี้ คะแนนศรัทธา 1,000 คะแนนสามารถกลั่นพลังศรัทธาเล็กน้อยซาโลในปัจจุบันได้สะสมพลังแห่งศรัทธาทั้งหมด 1,000 ก้อนในเวลาไม่กี่วัน ย้อนกลับไปตอนนั้นอะคาเดมี่ได้ให้ทุนแก่เขาในการจุดไฟศักดิ์สิทธิ์ของเขาและเปิดอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์อย่างไรก็ตามนั่นเป็นเพียงพลังศรัทธา 1,000 เท่านั้น หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วันเขาก็สามารถทำตัวเลขนั้นกลับคืนมาได้ ซาโลสูดหายใจเข้าลึกๆหลับตาลงและเริ่มซึมซับพลังศรัทธา 10 100 1,000 เมื่อเวลาผ่านไปความเร็วที่ซาโลดูดซับพลังศรัทธาก็เร็วขึ้นและเร็วขึ้น บุคลิกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วในระหว่างกระบวนการนี้ จากคริสตัลสีดำสนิทกลายเป็นหลากสีและโปร่งแสง ในความมืดมิดซาโลมีความรู้สึกว่าสามารถจารึกความสามารถของเขาไว้ในบุคลิกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาได้ มันสามารถช่วยให้ทักษะธรรมดาพัฒนาไปสู่ทักษะศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลัง ตัวอย่างเช่นทักษะสายฟ้าที่ร่วงหล่นที่เขาได้เรียนรู้จากขั้นกึ่งเทพสามารถพัฒนาเป็นทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งสายฟ้าสายฟ้าและสายฟ้า ทักษะ Earth Flame สามารถพัฒนาเป็นทักษะไฟ DY Sea of Fire Blazing Sun อย่างไรก็ตามซาโลไม่ได้ทำอย่างนั้นด้วยการเข้าร่วมวิทยาลัยศาสนาศาสตร์สงครามเขาจะสามารถเรียนรู้เทคนิคศิลปะศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงแทน เขาวางแผนที่จะจารึกเทคนิคสงครามศักดิ์สิทธิ์นั่นคือ Special Gate ไว้ในบุคลิกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อให้กลายเป็นเทคนิคศักดิ์สิทธิ์ดั้งเดิมของเขาเอง นอกจากนี้ซาโลยังพบว่าข้อเสียของโดเมนศักดิ์สิทธิ์ของเขานั้นใหญ่เกินไป เมื่อความเข้มแข็งของคนคนหนึ่งเพิ่มขึ้นคนคนหนึ่งจะต้องมีพลังศรัทธามากขึ้นเพื่อที่จะสามารถรักษาไว้ได้ สำหรับเทพเจ้าทั่วไปพลังศรัทธาของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นทีละน้อยในอัตราคงที่ อย่างไรก็ตามขอบเขตของขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ของซาโลนั้นสูงกว่าพระเจ้าทั่วไปถึง 1,000 เท่าแน่นอนว่าปริมาณพลังศรัทธาที่เขาต้องการนั้นยิ่งใหญ่กว่า เมื่อเขาใช้พลังศรัทธาจนหมดซาโลก็ถอนหายใจยาวและลืมตาขึ้นช้าๆ ทันใดนั้นดวงตาของเขามีไฟลุกโชนตามด้วยสายฟ้าแลบ ไฟในห้องเริ่มสั่นไหวลมส่งเสียงหอนและเสียงแตก ไม่เพียงเท่านั้นรัศมีศักดิ์สิทธิ์ที่วางอยู่บนหัวของซาโลได้เสร็จสิ้นการเปลี่ยนแปลงจากภาพลวงตาไปเป็นของจริง มันเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่เจิดจ้าเปล่งแสงห้าสีออกมาอย่างต่อเนื่องมันลึกลับอย่างหาที่เปรียบมิได้ ใช่ในที่สุดฉันก็พังตอนนี้ฉันเป็นพระเจ้าในระดับเดียวกับผู้สอนของอะคาเดมี่ฉันแค่ไม่รู้ว่าฉันจะสามารถเอาชนะคนอย่างหัวหน้าหน่วยรบได้หรือไม่อาจารย์ของเซมินารีเตรียมอุดมศึกษาล้วนมีระดับพระเจ้าคุณภาพสูงแม้แต่คนอย่างอาจารย์ของเขาจางหอยานและเทพธิดาชุดแดง สำหรับหัวหน้าแผนกการต่อสู้และหัวหน้าฝ่ายการศึกษาทั้งคู่ถือเป็นเทพเจ้าชั้นสูง แม้ว่าซาโลจะเพิ่งทะลุไปถึงระดับพระเจ้าแต่เขาก็มีอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ของดาวเคราะห์นับพันดวง เขายังมีต้นไม้โลกแอร์และงูโดเมนศักดิ์สิทธิ์ซึ่งทั้งสองอย่างนี้อยู่ในระดับตำนาน ความสามารถในการต่อสู้ของเขาไม่ใช่สิ่งที่เทพเจ้าธรรมดาสามารถเปรียบเทียบได้อย่างแน่นอน แม้แต่พระเจ้าชั้นสูงก็ไม่มีโอกาสที่ดีที่จะต่อสู้กับเขา เขายังคงมีความมั่นใจเพียงพอว่าเขาอยู่ในตำแหน่งที่ไร้พ่าย หลังจากฝ่าฟันไปได้สำเร็จซาโลก็เข้าสู่อาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ ในขณะนี้อาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้โลกแตกสลายไปแล้ว อาณาเขตอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาซึ่งเดิมมีดาวเคราะห์เพียง 1,000 ดวงขยายขนาดอีกครั้งตามความก้าวหน้าของเขา ไม่นานหลังจากการพัฒนาของซาโลดาวเคราะห์ก็ได้ขยายออกไปถึง 1,500 ดวงแล้ว และเมื่อเวลาผ่านไปการขยายตัวของเครื่องบินก็ดำเนินต่อไป เมื่อพลังศักดิ์สิทธิ์ของซาโลปรากฏในอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์มันดึงดูดความสนใจของสองเผ่าพันธุ์ผู้เชื่อที่ยิ่งใหญ่ในทันที พระเจ้าผู้ทรงอำนาจเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ของคุณที่ให้ชีวิตใหม่แก่เราความสามารถของคุณแพร่กระจายไปทั่วโลกมนุษย์พระเจ้าผู้ทรงเมตตาพระองค์ทรงให้ความหวังแก่เราและให้เราเห็นหนทางข้างหน้าอย่างชัดเจนขอให้พลังศักดิ์สิทธิ์ของคุณเป็นนิรันดร์ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนานไม่ว่าจะเป็นต้นไม้โลกหรืองูโดเมนศักดิ์สิทธิ์พวกมันต่างก็ร้องเพลงด้วยความเต็มใจเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ของซาโลเสียงของพวกเขาเต็มไปด้วยความกตัญญูและความคลั่งไคล้ พลังแห่งศรัทธาพุ่งออกมาจากกลางของผู้เชื่อและถูกรวบรวมโดยซาโล อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้เลือกที่จะเก็บไว้ในครั้งนี้ เขากลับเผาพลังศรัทธาทันทีเพื่อเร่งการขยายขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ของเขา พลังศรัทธาจำนวนนับไม่ถ้วนถูกเผาไหม้ทำให้อาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ที่หยุดขยายตัวเร่งการเติบโตอีกครั้ง กำแพงคริสตัลของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ยังคงขยายตัวดาวเคราะห์แห่งชีวิตเกิดจากความโกลาหล เมื่อพลังศรัทธาทั้งหมดมอดไม่กำแพงคริสตัลของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ก็เสถียรในที่สุด เขตแดนศักดิ์สิทธิ์ของซาโลมีเครื่องบินถึง 2,000 ลำที่น่าสะพรึงกลัวโดยมีขนาดเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ไม่ต้องพูดถึงเทพเจ้าธรรมดาแม้แต่เทพชั้นสูงส่วนใหญ่ก็ไม่มีขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ในระดับนี้ ในที่สุดซาโลก็นำสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ระดับต่ำที่จางหอยานทิ้งไว้เบื้องหลังนั่นคือโล่คริสตัลเปลวเพลิง ติงขอแสดงความยินดีเจ้าภาพคุณได้รับสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ระดับต่ำเกราะไฟคริสตัลคุณได้กระตุ้นเทคนิคการขยายเสียงพันเท่าคุณได้รับสิ่งประดิษฐ์อธิปไตยเกราะศักดิ์สิทธิ์ซาโลตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแต่ไม่นานก็เต็มไปด้วยความสุข สิ่งประดิษฐ์จากสวรรค์มีประโยชน์อย่างยิ่งต่อพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ป้องกันเชิงรุกหรือสนับสนุนสิ่งเหล่านี้สามารถเพิ่มพลังของพระเจ้าได้อย่างมาก ตัวอย่างเช่นโล่คริสตัลเปลวไฟซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ระดับต่ำสามารถให้กึ่งเทพสามารถต้านทานการโจมตี3ครั้งจากพระเจ้าได้ ในช่วงเวลาวิกฤตนี่คือไพ่ตายช่วยชีวิตเหตุผลที่ซาโลดูถูกมันเป็นเพราะความแข็งแกร่งของเขาเหนือกว่าเทพเจ้าทั่วไปและเทียบได้กับเทพชั้นสูงบางองค์ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ใช้เทคนิคการขยายเสียงพันเท่าบนโล่คริสตัลเปลวเพลิงสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ระดับต่ำก็กลายเป็นสิ่งประดิษฐ์อธิปไตยระดับต่ำ แม้ว่าจะดูเหมือนความแตกต่างของคำเพียงคำเดียวในชื่อแต่ก็มีมากกว่านั้นมาก คุณภาพของสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์สอดคล้องกับของพระเจ้าสิ่งประดิษฐ์ทั่วไปมักจะถูกแบ่งออกเป็นหมวดหมู่เช่นสิ่งประดิษฐ์อธิปไตยสิ่งประดิษฐ์ของราชาศักดิ์สิทธิ์และอื่นๆแต่ละเกรดเองก็มี3เกรดสิ่งประดิษฐ์ระดับบนระดับกลางและระดับล่าง สิ่งประดิษฐ์ของจักรพรรดิเป็นสมบัติที่มีเพียงเทพเจ้าหลักที่มีประสบการณ์และสูงอายุเพียงบางส่วนเท่านั้นที่มีคุณสมบัติที่จะครอบครองได้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นเลยแม้แต่คนที่อยู่ในเซมินารีเตรียมการเพียงอย่างเดียวก็ไม่สามารถมีสิ่งประดิษฐ์ที่มีอำนาจอธิปไตยได้ สามารถเห็นได้ว่าสิ่งประดิษฐ์อธิปไตยของซาโลมีค่าเพียงใด เกราะศักดิ์สิทธิ์สร้างภูมิคุ้มกันให้กับการโจมตีของเทพเจ้าหลักหนึ่งตัวและการโจมตีระดับสูง10ครั้งทุกวันนอกจากนี้ยังสามารถปกปิดข้อมูลของตัวเองและไม่ได้รับผลกระทบจากการทำนายหรือการตรวจจับใดๆถ้าเหล่าเทพโบราณเหล่านั้นรู้ถึงการมีอยู่ของเกราะศักดิ์สิทธิ์นี้พวกเขาจะต้องคลั่งไคล้อย่างแน่นอน สิ่งแรกที่ซาโลทำคือสวมชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ให้กับตัวเขาเอง สิ่งนี้สมควรที่จะเป็นสิ่งประดิษฐ์อธิปไตยระดับต่ำอย่างแท้จริงมันสามารถซ่อนตัวเองโดยอัตโนมัติและแม้กระทั่งเปลี่ยนรูปร่างของมัน ตราบใดที่เขาไม่ได้เทพลังศักดิ์สิทธิ์ลงไปจะไม่มีใครสามารถค้นพบการมีอยู่ของสิ่งประดิษฐ์ที่มีอำนาจสูงสุดนี้ได้ ด้วยสิ่งนี้ในที่สุดซาโลก็มีสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ช่วยชีวิตนอกจากนี้ยังสามารถป้องกันตัวเองจากการจ้องมองที่เป็นอันตรายมันมาทันเวลาพอดี แม้ว่าด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาแม้แต่เทพระดับหนึ่งที่สูงกว่าก็ไม่สามารถเป็นภัยคุกคามต่อเขาได้ แต่แน่นอนว่ายิ่งเขามีไพ่ยิปซีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น3 วันต่อมาซาโลพักผ่อนและออกจากเซมินารีเพื่อเตรียมการมุ่งหน้าตรงไปยังวิทยาลัยศาสนาศาสตร์สงครามเพื่อรายงานการเข้าร่วมของเขา คนที่ต้อนรับเขาเป็นเทพธิดาผมบลอนด์ที่สวยงามมากในชุดคลุมสีขาว เธอยังเป็นครูในอนาคตของซาโลอีกด้วย ยินดีต้อนรับซาโลยินดีต้อนรับสู่วิทยาลัยศาสนาศาสตร์สงคราม ครูคนใหม่กระตือรือร้นมากเมื่อเธอเริ่มอธิบายทุกอย่างเกี่ยวกับเซมินารีให้ซาโลฟัง แม้ว่าเธอจะดูเด็กมากบนพื้นผิวแต่เธอก็เป็นพระเจ้าสูงอายุที่อาศัยอยู่มานานกว่าพันปีอย่างแน่นอน ผู้สอนคนใหม่บอกกับซูโลว่าเทคนิค SPA เชียวเกตสามารถสอนได้หลังจากเข้าโรงเรียนอย่างเป็นทางการแล้วเท่านั้น ซาโลได้เตรียมจิตใจไว้แล้วสำหรับเรื่องนี้ ดังนั้นเขาจึงไม่รีบร้อน หลังจากแลกเปลี่ยนความน่ารักกันครู่หนึ่ง อาจารย์ก็เรียกเทพธิดาที่สวยงามมากอีกคน ลินยานี่คือจูเนียร์คนใหม่พาเขาไปรอบๆเพื่อให้เขาคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมที่เหลือของโรงเรียน บทที่ 10 เจ้าแม่อาวุโสโรงเรียนเริ่มต้น ไม่มีผู้หญิงคนเดียวในโลกนี้ที่ไม่สวย ไม่ว่าจะเป็นพละกำลังหรือหน้าตา เธอเป็นเทพธิดาที่มีชีวิต ตัวอย่างเช่นคนที่อยู่ข้างหน้าฮัมมีผิวที่เรียบเนียนราวกับครีม มือนุ่มราวกับไหมขายาวและเอวที่เพรียวบาง เสียงของลินยานราวกับน้ำพุใสอ่อนหวานและน่าฟัง จูเนียร์เซมินารีศาสนาศาสตร์สงครามแบ่งออกเป็น4ภูมิภาค กลุ่มวังที่ไม่มีที่สิ้นสุดไปทางทิศตะวันออกเป็นหอพักของคุณ คุณสามารถสมัครแยกวังหรือเชิญผู้อื่นมาอยู่กับคุณได้ หอคอยหกแฉกทางทิศเหนือซึ่งสูงตระหง่านอยู่ในหมู่เมฆเป็นห้องสมุดประกอบด้วยหนังสืออันล้ำค่าของเซมินารีของเรา อย่างไรก็ตามยิ่งคุณไปสูงเท่าไหร่อำนาจที่คุณต้องการก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น นักเรียนใช้พลาซ่าทางทิศใต้เพื่อสื่อสารระหว่างกัน ภายในมีรูปแบบต่างๆมากมายซึ่งสามารถรักษาพื้นที่ให้เสถียรและทำให้พลังศักดิ์สิทธิ์อ่อนแอลง ผู้สูงสุดสามารถต้านทานการโจมตีจากเทพเจ้าหลักได้ นี่คือพื้นที่การสอนของเซมินารี เหลือเวลาอีก2วันก่อนที่นักเรียนใหม่จะลงทะเบียน ชั้นเรียนอย่างเป็นทางการของคุณจะเริ่มใน3วัน ในช่วงเวลานั้นเซมินารีจะส่งข้อมูลเกี่ยวกับตารางเรียนของคุณผ่านโทเค็นเทพของคุณ ทั้งสองเดินเคียงข้างกันเป็นคู่ที่หล่อเหลาและสวยงามที่ดึงดูดความสนใจของผู้สัญจรไปมานับไม่ถ้วน ทุกครั้งที่พวกเขาเดินผ่านสถานที่ หลินหอยานจะแนะนำสถานที่นั้นให้ซาโลอย่างระมัดระวัง ไม่นานเวลาก็ผ่านไปมาก ในท้ายที่สุดการสนทนาของพวกเขาไปไกลกว่าแค่ทำให้ซาโลทำความคุ้นเคยกับวิทยาเขตของเซมินารี แต่พวกเขาเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่น่าสนใจทุกประเภทในการฝึกฝน รวมถึงการนินทาและความบันเทิงอื่นๆ แม้จะพบกันเพียงวันเดียวพวกเขาก็คุยกันราวกับเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมาโดยตลอด ศิษย์น้องหอพักของคุณอยู่ข้างหน้ารีบไปพักผ่อนเถอะ จำไว้ว่าคุณต้องทำงานหนักในการฝึกฝนของคุณ ตัวฉันเองใกล้จะกลายเป็นพระเจ้าที่ทรงพลัง ถึงตอนนั้นถ้าคุณถูกทิ้งให้อยู่ข้างหลังฉันมากเกินไปนั่นจะน่าอายเกินไป ฮิฮิ เมื่อเห็นว่าหลินหอยานกระโดดหนีไป สู้ลัวไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี ตอนแรกผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างถูกควบคุมราวกับเป็นหญิงสาวจากตระกูลผู้สูงศักดิ์ แต่หลังจากที่เธอคุ้นเคยกับเขาแล้ว เธอก็เจ้าเล่ห์และมีชีวิตชีวามาก เธอไม่รู้ว่าซาโลประสบความสำเร็จในการก้าวไปสู่ใครบางคนในระดับไฮกอด เขายังมีสิ่งประดิษฐ์ระดับอธิปไตยระดับต่ำอยู่ด้วย เช่นเดียวกับต้นไม้โลกแอร์และงูโดเมนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองผู้ศรัทธาระดับตำนานผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ซาโลยังคงต้องขอบคุณจางหอยานหลังจากที่สิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ระดับต่ำถูกแปลงโดยการขยายพันธุ์เท่า มันกลายเป็นสิ่งประดิษฐ์อธิปไตยระดับต่ำ ไม่เพียงแต่มีการป้องกันที่น่าสะพรึงกลัวเท่านั้น แต่ยังสามารถบล็อกการตรวจจับความเข้าใจการทำนายและความสามารถอื่นๆของผู้อื่นได้ ดังนั้นเมื่อซาโลรายงานตัวต่อคณะ แม้แต่อาจารย์ระดับเทพระดับสูงก็ไม่สังเกตเห็นความแข็งแกร่งของเขา โอ้พระเจ้า เมื่อคืนได้ดูถ่ายทอดสดไหม เทพธิดาสู้ๆแห่งโรงเรียนรอกาเซมินารีแข็งแกร่งมาก ฮิฮิ ด้วยนางฟ้าที่แข็งแกร่งระดับมหากาพย์2คนในมือของเธอและศิลปะศักดิ์สิทธิ์ระดับสายสนับสนุน เธอคงไม่มีอะไรมากพอที่จะต่อต้านเธอใน5วิทยาลัยหลัก คุณไม่สามารถพูดแบบนั้นได้เทพธิดาลี่ฮงของ Heavenly Wood Divine Academy ก็ค่อนข้างแข็งแกร่งเช่นกันเธอหล่อเลี้ยงมังกรในตำนานกลายพันธุ์และความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเธอก็พุ่งสูงขึ้นด้วย ฉันไม่รู้ว่าอันไหนแข็งแกร่งกว่ากัน นางฟ้าหรือมังกรคงจะดีถ้าพวกเขาสามารถต่อสู้เพื่อที่เราจะได้มองเห็น ฮิฮิ ฉันเดาว่าเทพธิดาซูซูจะชนะทูตสวรรค์เป็นที่รู้จักเสมอว่าเป็นนักรบที่แข็งแกร่งเช่นนี้ อันที่จริงนั่นไม่ใช่กรณีเจ้าแม่ลี่ฮงมาจากการเลี้ยงดูอันสูงส่งและได้รับการสนับสนุนจากแผนกโลจิสติกของ Heavenly Wood Divine Academy เธอมีทรัพยากรความเชื่อมโยงและอิทธิพลเธอจะสามารถหล่อเลี้ยงมังกรในตำนานให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นได้อย่างแน่นอน ไม่ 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 เห็นได้ชัดว่าเทพธิดาสู้ๆของฉันที่ทรงพลังกว่า ซาโลเพิ่งเข้ามาในหอพักเมื่อเขาเห็นคน3คนกำลังคุยกันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นอกวังของเขา นอกจากนี้มีไม่กี่คนที่เถียงกันว่าเทพธิดาองค์ใดแข็งแกร่งกว่ากันถึงกับหน้าแดงก่ำ ขณะที่ซาโลปรากฏตัวดวงตาข้างหนึ่งของคนอ้วนเป็นประกายและเขาก็วิ่งไปทันที เขายื่นมืออ้วนออกมาและพยายามดึงแขนของซาโล หลังจากถูกซาโลจ้องมาที่เขาเขาก็ยิ้มเขินๆและอธิบาย พี่ชายเจ้าสามารถตัดสินพวกเราได้ว่าใครแข็งแกร่งกว่าอัญประกาศคู่ในโลกสวรรค์แม้ว่าจะเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้เป็นพระเจ้าพวกเขาทั้งหมดเกิดมาพร้อมกับความสามารถในการเปลี่ยนร่างกายตามความประสงค์ที่จะเป็นผู้ชายหล่อหรือผู้หญิงสวย เมื่อมองไปที่คนอ้วนที่อยู่ข้างหน้าเขาซาโลก็ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ในโลกนี้มีสิ่งแปลกปลอมมากมาย มีใครบางคนที่ชอบรูปลักษณ์นี้จริงๆสุนทรียศาสตร์นั้นแปลกจริงๆ มีอีกสองคนตัวหนึ่งสูงและผอมเหมือนเสาไม้ไผ่ อีกคนอ่อนโยนและสุภาพเรียบร้อยแต่แสงที่แอวบเข้ามาในดวงตาของเขาเป็นครั้งคราวบอกกับซาโลว่าคนนี้ค่อนข้างพิเศษ ในขณะนั้นทั้งสองคนก็โต้ตอบและแนะนำตัวเองกับซาโล ไม่เป็นไรครับพี่มาตัดสินเราว่าเทพธิดาองค์ไหนทรงพลังกว่ากัน Goddess สู้ๆเป็นผู้แข่งขันที่สถาบันรอกาเซมินารีซึ่งเชี่ยวชาญด้านศิลปะการรักษาจากสวรรค์ ด้วยการโบกมือของเธอแสงศักดิ์สิทธิ์ก็ส่องประกายเจิดจ้าซึ่งสามารถฟื้นฟูกองทัพผู้เชื่อนับหมื่นคนให้อยู่ในสถานะสูงสุด แม้ว่าเธอจะเป็นเพียงกึ่งเทพแต่เธอก็ได้รับการสนับสนุนจากเทพชั้นสูงอีกมากมาย หากเธอต้องช่วยปราบเครื่องบินดั้งเดิมความเครียดในทีมที่เหลือของเธอจะลดลงครึ่งหนึ่ง นั่นเป็นเพียงความสามารถในการรักษาของเธอที่ทรงพลังเธอทำตามชื่อของเธออย่างแท้จริงในฐานะนักเรียนชั้นยอดคนหนึ่งของรอกาเซมินารีที่เชี่ยวชาญด้านศิลปะศักดิ์สิทธิ์ในชั้นเรียนสนับสนุน ในขณะเดียวกันเทพธิดาลี่ฮงมาจาก Heavenly Wood Divine Academy และพ่อของเธออยู่ในความดูแลของแผนกโลจิสติกของ Academy เธออาจกล่าวได้ว่าเป็นเจ้าแห่งความมั่งคั่ง เพียงแค่อาศัยพื้นฐานครอบครัวของเธอเธอก็สามารถบดขยี้คนรอบข้างได้เกือบทั้งหมด ทว่าเทพธิดาหลี่หงมีพรสวรรค์ในการเลี้ยงดูที่สูงมาก เธอได้หล่อเลี้ยงจิ้งจกธรรมดาที่มีเลือดมังกรน้อยไหลอยู่ในเส้นเลือดของมันเป็นมังกรยักษ์กลายพันธุ์ที่มีคุณภาพระดับตำนาน พรสวรรค์และทักษะของเธอเป็นสิ่งที่ควรคำนึงถึงอย่างแน่นอน ล้อมรอบด้วยสามคนสู้ลัวไม่สามารถช่วยแต่ส่ายหัวอย่างพูดไม่ออก หากมังกรในตำนานมีค่าควรแก่การไล่ตามมากเขาควรพูดอะไรเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในตำนานนับพันในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเขาแม้ว่าศาสตร์แห่งการรักษาจะมีพลังแต่ก็สามารถเทียบได้กับทักษะประตูมิติที่เขากำลังจะเรียนรู้หรือไม่อย่างไรก็ตามเขาจะไม่พูดคำดังกล่าวคุณสามคนมาที่นี่ทำไมเป็นไปได้ไหมว่าคุณเป็นน้องใหม่ของวิทยาลัยศาสนาศาสตร์สงครามเขาไม่ได้ตอบคำถามของทั้งสามคนและไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับเทพธิดาทั้งสองเพราะเขารู้ว่าเมื่อเขาเข้าร่วมการอภิปรายทั้งสามแล้วเขาจะต้องตั้งชื่อผู้ชนะและผู้แพ้ แต่สิ่งนี้จะตัดสินผ่านการอภิปรายเช่นนี้ได้อย่างไรวิธีที่ดีที่สุดคือเปลี่ยนหัวข้อและควบคุมจังหวะขององค์การสนทนาคนอ้วนที่ดูซื่อสัตย์เป็นคนแรกที่ตอบใช่ฉันชื่ออ้วนหวังฉันเป็นนักเรียนใหม่ในปีนี้ฉันพักอยู่ในวังทางทิศตะวันออกชั่วคราวอีกสองคนเริ่มแนะนำตัวเองทีละคนฉันชื่อซูเยกิ้งและฉันจะอยู่ในวังทางทิศเหนือชายร่างผอมกล่าว ในที่สุดมันก็เป็นการแนะนำของชายหนุ่มผู้อ่อนโยนชื่อของฉันคือชูเทียนมิ่งและฉันจะอยู่ในวังทางฝั่งตะวันตกฉันจะพูดกับพี่ยังไงดีหลังจากได้ยินเช่นนั้นซาโลก็พยักหน้าและพูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆฉันชื่อซาโลและฉันจะอยู่ในวังด้านหน้าต่อจากนี้ไปพวกเราเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันดังนั้นโปรดอย่ายุ่งกับพิธีการและปฏิบัติกับฉันเหมือนเพื่อนหลังจากแลกเปลี่ยนความสนุกสนานกันสักพักพวกเขาก็ทิ้งหมายเลขโทเค็นเทพเจ้าไว้ด้วยกันและกลับไปที่หอพักของพวกเขา เกี่ยวกับการอภิปรายว่าใครแข็งแกร่ง Goddess สู้ๆหรือ Goddess ลี่ฮง ฮิฮิสุดท้ายก็ไม่เป็นไรซาโลหลอกพวกเขาให้ลืมการโต้เถียงกันตั้งแต่แรกบทที่11พื้นฐานศิลปะศักดิ์สิทธิ์การเปลี่ยนแปลงในผู้เชื่อ ไม่นานนักเรียนใหม่ของวิทยาลัยศาสนาศาสตร์สงครามก็ลงทะเบียนเสร็จและเข้าห้องเรียน ในห้องโถงใหญ่มีเทพเจ้าใหม่มากกว่า30องค์ล้อมรอบแท่นและนั่งไขว่ห้างบนท้องฟ้ารอให้อาจารย์เริ่มบรรยาย ดิงดิงดิงหอระฆังของเซมินารีดังขึ้น3ครั้งบ่งบอกว่าถึงเวลาเรียนแล้ว ระฆังนี้ใช้เพื่อส่งสัญญาณข้อมูลบางอย่างให้กับนักเรียนเสียงดัง3ครั้งเมื่อถึงเวลาเริ่มชั้นเรียน6ครั้งเพื่อให้นักเรียนรวมตัวกันที่บริเวณเจาะและ9ครั้งเพื่อส่งสัญญาณการบุกรุกของศัตรูต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีโทเค็นศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสามารถใช้สำหรับการสื่อสารและการส่งข้อมูล อย่างไรก็ตามโรงเรียนศาสนาศาสตร์สงครามได้สร้างระฆังขนาดใหญ่เช่นนี้ตั้งแต่สมัยโบราณซึ่งถือได้ว่าเป็นคุณลักษณะสำคัญภายในอาณาเขตอันศักดิ์สิทธิ์ของโวกา ทันทีที่เสียงระฆังดังขึ้นพื้นที่ข้างแท่นก็สั่นสะเทือนเหมือนน้ำ ต้นขาเรียวยาวสีขาวยื่นออกมาจากระลอกคลื่นผิวของมันเรียบเนียนราวกับครีมคล้ายกับหยกขาวไร้ที่ติ ด้วยกลุ่มของเทพเจ้าใหม่อายุเพียง17หรือ18ปีเท่านั้นพวกเขาตื่นเต้นกับภาพที่เห็น ผู้หญิงผอมยาวสีทองใบหน้าสวยและร่างกายที่ดูเหมือนซักคิวบัสเดินขึ้นไปบนโพเดียม เธอมองไปรอบๆตัวเธอแล้วหยุดชั่วครู่ที่ซาโล หลังจากนั้นริมฝีปากเชอรี่ของเธอก็แยกออกเล็กน้อยเมื่อเธอเริ่มพูดน้ำเสียงของเธอก็เหมือนน้ำพุใส เพื่อนนักเรียนฉันคือพระเจ้าเก้าดาวกันอยู่ทงต่อจากนี้ไปฉันจะรับผิดชอบในการถ่ายทอดศิลปะสงครามศักดิ์สิทธิ์และความรู้จากสวรรค์ที่เกี่ยวข้องอื่นๆแก่คุณ เมื่อเหล่าทวยเทพได้ยินเช่นนี้พวกเขาก็ไม่ได้ที่จะอยู่ในความโกลาหลหัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความอัศจรรย์ใจ ในเซมินารีเตรียมอุดมศึกษาอาจารย์ใหญ่ที่ทรงอิทธิพลที่สุดของพวกเขาคือเทพระดับสูง7ดาวเท่านั้น อาจารย์ทั้งหมดเป็นเพียงเทพเจ้า4-6ดาวเท่านั้น แต่ครูสามัญผู้นี้ที่วิทยาลัยศาสนาศาสตร์สงครามนั้นเป็นเทพ9ดาวจริงหรือ เป็นข่าวที่น่าตกใจ อาจารย์ใหญ่ระดับตำนานของเซมินารีระดับการดำรงอยู่คืออะไร ทุกคนส่ายหัวและอุทานว่าฉันไม่อยากรู้เลยด้วยซ้ำศิลปะสงครามศักดิ์สิทธิ์ของเซมินารีของเราได้รับการพัฒนาด้วยศิลปะศักดิ์สิทธิ์ขั้นพื้นฐานทั้ง5เป็นรากฐาน มันถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้าคิงฟูเจียเมื่อตอนที่เขายังเด็กเอฟเฟกต์ของมันทรงพลังมาก ทุกคนอุทานออกมาอีกครั้งดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความงดงามเมื่อความเฉยเมยในหัวใจหายไป ใครคือพระเจ้าคิงฟูเจีย ไม่มีคนเดียวที่ไม่รู้จักชื่อนี้ ไม่ทราบว่ามีเทพรุ่นเยาว์สักกี่องค์ที่เทิดทูนพระองค์ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของโวกาที่พวกเขาอยู่ถูกสร้างขึ้นโดย God คิงฟูเจีย ศิลปะศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นโดยสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ แม้ว่าพวกเขาจะเรียนรู้เพียงพื้นฐานเท่านั้น แต่ก็ยังเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขา ศิลปะศักดิ์สิทธิ์พื้นฐานทั้ง5แบ่งออกเป็นศิลปะการบำรุงเลี้ยง ศิลปะร่างกายศักดิ์สิทธิ์ ศิลปะบำบัด ศิลปะการขยาย และศิลปะศักดิ์สิทธิ์พิเศษ ในหมู่พวกเขาศิลปะการบำรุงเลี้ยงส่วนใหญ่ใช้เพื่อปลูกฝังผู้ศรัทธา สามารถใช้เพื่อเพิ่มความสามารถโดยกำเนิดของผู้เชื่อ เพิ่มระดับทักษะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งหรือเสริมความแข็งแกร่งให้กับคุณลักษณะ ศิลปะบำบัดสามารถใช้เพื่อฟื้นฟูสุขภาพของผู้เชื่อของคุณ ปัดเป่าสถานะเชิงลบในร่างกายของพวกเขา และแม้แต่ชุบชีวิตผู้เชื่อที่ตายไปแล้ว คาถาขยายเสียงส่วนใหญ่จะใช้ในการต่อสู้จริง พวกเขาสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของผู้เชื่อได้ชั่วคราว เช่นเดียวกับผลการรุกและการป้องกันของพวกเขา คาถาศักดิ์สิทธิ์ส่วนใหญ่ใช้กับร่างกายของคุณเอง โดยดูดซับพลังศรัทธาคุณสามารถใช้มันเพื่อสร้างร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังอย่างหาที่เปรียบมิได้ คาถาศักดิ์สิทธิ์พิเศษสุดท้ายหมายถึงคาถาภายนอก ตัวอย่างเช่นเทคนิค SPA เชียวเกตที่เป็นความสามารถพิเศษของฉันคือคาถาศักดิ์สิทธิ์พิเศษ ในขณะนี้พระเจ้าใหม่เกือบทุกองค์กำลังจดจ่ออยู่กับการฟังการบรรยายของกันยูตง เมื่อซาโลได้ยินเกี่ยวกับประตูมิติดวงตาของเขาเป็นประกาย เหตุผลที่เขาเข้าร่วมวิทยาลัยศาสนาศาสตร์สงครามก็เพราะครูของเขาจางยานได้สัญญาว่าจะสอนศิลปะศักดิ์สิทธิ์นี้ให้เขา บางทีอาจเป็นเพราะพวกเขาทั้งคู่รู้ว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร กันยูตงมองไปที่สุลูโอเมื่อเธอพูดถึงเทคนิค SPA เชียวเกต สบตากันแล้วยิ้มให้กัน อย่างไรก็ตามเทพเจ้าใหม่ส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่การฟังการบรรยายและไม่ได้สังเกตการแลกเปลี่ยนนี้ ต่อไปอาจารย์ของเราจะสอนเทคนิคการกระหายเลือดของเราให้กับคุณ มันเป็นหนึ่งใน5ศิลปะศักดิ์สิทธิ์ขั้นพื้นฐานภายใต้เทคนิคการขยายเสียง เทคนิคกระหายเลือดนี้ส่วนใหญ่ใช้เพื่อเพิ่มพลังโจมตีของผู้เชื่อระหว่างการต่อสู้ มีเนื้อหามากมายเกี่ยวกับเทคนิคกระหายเลือดกันยูตงใช้เวลามากมายในการอธิบายประเด็นสำคัญทั้งหมดอย่างชัดเจน ซาโลตั้งใจฟังอย่างจริงจังและจดจำเกือบทุกคำที่เธอพูด ในเวลาเดียวกันซาโลยังได้ค้นพบเทคนิคอื่นซึ่งสามารถเร่งความเข้าใจของเขาและเรียนรู้เทคนิคกระหายเลือดโดยใช้พลังศรัทธาของเขา เทคนิคอันศักดิ์สิทธิ์นี้สามารถทำให้เลือดของผู้เชื่อเดือดพล่านและเพิ่มความแข็งแกร่งโดยไม่มีผลเสียใดๆ ยิ่งฉีดพลังศรัทธาเข้าไปมากเท่าไร ความแข็งแกร่งของพวกเขาก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ขณะที่เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ซาโลแทบรอไม่ไหวที่จะซึมซับสติสัมปชัญญะของเขาเข้าสู่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ ทันทีที่เขาปรากฏตัวไม่ว่าจะเป็นต้นไม้โลกหรืออสรพิษในแดนศักดิ์สิทธิ์พวกมันทั้งหมดก็ต้อนรับการมาถึงของเขา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ใจดีและมีอำนาจทุกอย่างขอพลังศักดิ์สิทธิ์ของคุณไม่มีที่สิ้นสุดและแสงสว่างของคุณคงอยู่ตลอดไป คุณได้ให้ความหวังในการเอาชีวิตรอดและส่องสว่างเส้นทางของเราไปข้างหน้า ท่านเป็นบรรพบุรุษของเรา คุณคือศรัทธาของเรา คุณคือสิ่งมีชีวิตสูงสุด งูโดเมนศักดิ์สิทธิ์และต้นไม้โลกสวดมนต์ เสียงของพวกเขาดูเร่าร้อนและคลั่งไคล้ และรัศมีอันศักดิ์สิทธิ์และเคร่งขรึมก็เพิ่มขึ้น ซาโลพยักหน้าเล็กน้อยเขาไม่ได้พูดอะไรเขาเพียงแค่โบกมือและแสงสีแดงก็ลงมาโอบล้อมผู้เชื่อด้านล่าง เมื่อแสงสีแดงมาสัมผัสกับผู้เชื่อ มันก็หายไปจากร่างกายของพวกเขาทันที ทำให้เกิดความผันผวนอย่างประหลาด ทันใดนั้นดวงตาของงูโดเมนศักดิ์สิทธิ์ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเลือด ลมหายใจของพวกเขาหนักราวกับกลอง โดยมีควันสีขาวพ่นออกมาจากปลายจมูก ร่างกายของพวกมันขยายออกเปล่งรัศมีที่ดุร้ายและน่าสะพรึงกลัว ราวกับว่าพวกเขากลายเป็นสัตว์ร้ายในสมัยโบราณ คำราม งูโดเมนศักดิ์สิทธิ์ตัวหนึ่งไม่สามารถควบคุมได้ และร่างกายของมันก็เริ่มดิ้นรนและดิ้นไปมา ร่างของงูขนาดมหึมากระดิกไปมากระแทกภูเขาสูงตกลงมาด้วยการสะบัดหางที่ยาวของมันแท้จริงแล้วมันก็เหวี่ยงคูยาวลงไปที่พื้น น้ำใต้ดินไหลออกมาเป็นแม่น้ำสายใหม่ เมื่อเห็นฉากนี้ซาโลก็พอใจอย่างหาที่เปรียบมิได้ วันนี้ฉันจะถ่ายทอดศิลปะศักดิ์สิทธิ์นี้ให้กับพวกคุณทุกคน หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็สลักเทคนิคกระหายเลือดลงในจิตใจของงูโดเมนศักดิ์สิทธิ์ทุกตัวโดยตรง จากนี้ไปงูโดเมนศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จะสามารถฝึกฝนเทคนิคกระหายเลือดได้ด้วยตัวเองเพื่อรับพลังการต่อสู้ที่มากยิ่งขึ้น และพวกเขาไม่ต้องการให้ซาโลปลดปล่อยมันด้วยตัวเองทุกครั้ง เป็นการเสียเวลาอันมีค่าและพลังศรัทธาในช่วงสงคราม นี่เป็นเหตุผลที่กันยูตงวางศิลปะศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้ที่ด้านบนสุดของรายการของเธอ เป็นเพราะเทคนิคดูเทิร์อนุญาตให้ผู้เชื่อฝึกฝนพลังของตนเองทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นและให้ความช่วยเหลือพระเจ้าของพวกเขามากขึ้น พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของฉันขอบคุณสำหรับของขวัญเราจะยอมจำนนต่อพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณตลอดไป เราจะลุยไฟและน้ำเพื่อคุณ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพลังอันยิ่งใหญ่ของคุณที่ทำให้เรายอมจำนน ขอสง่าราศีของท่านคงอยู่ชั่วนิรันดร์ พระเจ้าผู้ทรงเมตตา เราจะรับใช้ตลอดไปภายใต้คำสั่งของคุณ เราจะปกป้องไฟศักดิ์สิทธิ์ของคุณและไม่ดับไฟ เราจะช่วยให้อาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ของคุณยิ่งใหญ่ จบแล้วนะบายครับ